สวัสดีครับ วันนี้เปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็ จะนำเอาน้ำหอมตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นน้ำหอมตัวที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆ ตอนนี้บ้านเรากำลังก้าวเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนาะ ก้าวเข้ามาใกล้จะเต็มตัวแล้ว ทีนี้น้ำหอมตัวนี้ที่ผมจะนำมารีวิวชมกันในวันนี้ จัดเป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะครับ คือหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำรีวิวน้ำหอมของผู้ชายมาอย่างต่อเนื่องเลยแบบไม่หยุดยั้ง วันนี้ก็เลยอยากจะนำเอาน้ำหอมผู้หญิงมารีวิวให้ชมกันบ้าง แล้วก็ น้ำหอมผู้หญิงตัวนี้ผมมองว่าผู้ชายสามารถใช้ได้ และเท่าที่ผมได้พูดคุยกับ คนที่เข้ามาติดตามผมเนี่ย ทางช่องทางต่างๆเนาะก็จะมีน้องผู้ชายหลายๆคนเลยที่ใช้เจ้าน้ำหอมตัวนี้ของผู้หญิงตัวนี้ เหมือนกัน แล้วก็แนะนำผมมาว่าอยากให้ลอง แล้วก็อยากให้นำมารีวิวให้ชมกันผ่านช่องทาง YouTube ตัวนี้ของผม ก็วันนี้เลยได้มีโอกาสจัดมาแล้ว น้ำหอมตัวที่ผมได้พูดถึงก็คือเจ้า Dolce & Gabbana Light Blue ตัวนี้เป็นของ ผู้หญิงเนาะ for women กล่องเขาจะมีความสีฟ้า ละมุนละไมมาก คือถ้าดูจากแพ็กเกจแค่ตาเปล่า อาจจะดูว่ามันธรรมดาแล้วมันสีฟ้าเรียบๆ เพลนๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิด เราลองแกะซีลออกแล้วลองสัมผัสดูที่ วัสดุของกล่องเขาเนี่ย คือมันจะเป็นกำมะหยี่อ่ะ คือมันโอเคมาก ลงทุนคือถือว่า นะ มันละมุนละไมมากจับแล้วคือแบบว่าโอเค ทีนี้ถ้ามาดูที่ขวดข้างในนะ ก็จะเห็นความสดใสเลย ความสดใสร่าเริง ความละมุนละไม มันสื่อได้หลายๆอย่างมาก สีของขวดที่เป็นสี เป็นขวดแก้วแบบสีขาวขุ่นๆเนาะ เห็นน้ำขลุกขลิกอยู่ข้างใน แล้วก็สีของฝา เป็นสีฟ้าอ่อนๆ มีสีเงินลูกเล่นนิดหน่อย ให้ดูเป็นสีแบบตัดกันอะไรเงี้ย เปิดฝามาก็จะเจอหัวสเปรย์แบบนี้ ทีนี้เนี่ย วันนี้ เรานำน้ำหอมผู้หญิงมารีวิวให้ชมกันทั้งทีเนี่ย วันนี้เราจะไม่มีแขกพิเศษเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ หวังว่าหลายๆคนก็คงอยากจะ รอพบกับ ผู้หญิงคนนี้มาแสนนานเนาะ หลังจากที่ เธอหายตัว ไปเนิ่นนานไปขายบริการหรือไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพา หญิงสาวสะพรั่งคนนี้มา ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเปเป้นี่เอง ก็คือเชตุ๋ยของเรานั่นเอง ยังไงก็ขอเสียงตบ ต้อนรับโดยการปรบมือดังๆให้กับเชตุ๋ยนะครับ เย้ ขอเชิญเชตุ๋ยเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้เชตุ๋ยกลับมาแล้ว ค่อนข้างจะเป็นการเดินทางที่ยาวไกลสักนิดหนึ่งวันนี้รู้สึกเจ็ตแลกอย่างแรงมากนะคะ วันนี้เจ๊ตุ๋ยก็ แทบไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ แล้วก็ตื่นมาก็คือแบบอยู่ในสภาพที่แบบพะรุงพะรังแบบนี้แหละ อันนี้ก็ชุดอยู่บ้านนะคะ ตามอัธยาศัย ร้อนมากครับ คือจริงๆอยากจะรวบตึงนะครับแต่ว่ารวบแล้วไม่รอดหน้าบานมาก วันนี้เจ๊ตุ๋ยก็แบบว่า รู้สึกเป็นเกียรติมาก แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมา พบกับทุกๆคนอีกครั้ง เปเป้ก็ขอน้ำหอมสิคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Light Blue นะคะ ก็เป็นของ Dolce and Gabbana หรือ D&G ที่เปเป้ได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ก็ ส่วนตัวแล้วเจ๊ตุ๋ยรู้สึกชอบมาก เป็นน้ำหอมที่รู้สึกแบบ หยอกร้อน คือ เป็นน้ำหอมที่รู้สึกแบบว่าใช้ได้ในทุกๆโอกาส แล้วก็ เจ๊ตุ๋ยใช้แล้วรู้สึกว่าเจ๊ตุ๋ยรู้สึกรอด รู้สึกสวย รู้สึกแบบมีคุณค่า รู้สึกแบบบอบบาง รู้สึกแบบ เป็นผู้หญิงที่อ่อนช้อยอะไรอย่างเงี้ย พร้อมที่จะแบบปฏิบัติสามีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ นะ หยอกร้อนจริงๆนะเนี่ย วันนี้ไม่รู้กี่องค์ เอาเป็นว่า <laughs> วันนี้มันเป็นวันที่ร้อนมากๆจริงๆ ก็ อย่างที่เปเป้ได้นำน้ำหอมตัวเนี้ย มาให้กับทุกๆคนได้ชมกันเนี่ย เจ๊ตุ๋ยมองว่า ถูกละ คือ Light Blue for Women คนเนี้ยคือเหมาะกับ จริงๆเหมาะกับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะแม้ว่ามันจะเป็นของผู้หญิงอย่างที่เปเป้ได้เกริ่นไปแล้วเนี่ย แต่เจ๊ตุ๋ยก็มองว่า ถ้าเจ๊ตุ๋ยอยากจะให้แฟนเจ๊ตุ๋ยใช้เนี่ย เจ๊ตุ๋ยคิดว่า ตัวเนี้ย น้ำหอมตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่อยากให้แฟนของเจ๊ตุ๋ยใช้นะ เจ๊ตุ๋ยมองว่าตัวเนี้ยโอเค เจ๊ตุ๋ยมองว่า มันน่าเข้าไปสู่ใกล้ๆ คือกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะ คืออย่างบนผิวของเจเนี่ย คือวันนี้ก็ลองไปแล้ว รู้สึกแบบ หอมสดชื่น เป็นกลิ่นมะนาว เปรี้ยวๆ อย่างที่เปเป้ได้บอกไปเหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> ก็มันก็โอเคนะ คือเจ๊ตุ๋ยรู้สึกว่า ดมแล้วมันให้ความรู้สึกที่แบบ สดชื่นตลอดเวย์ แล้วก็มันให้ห้วงอารมณ์ที่รู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบเบาสบาย รู้สึกแบบว่าวันนั้นเนี่ย แม้ว่าจะ จะเหนื่อย จะร้อน จะเหงื่อแตกพลั่กๆขนาดไหนเจ๊ตุ๋ยคิดว่าเจ๊ตุ๋ยวันนั้นเจ๊ตุ๋ยรอด คือเมื่อมี Light Blue ขวดนี้เจ๊ตุ๋ยรู้สึกมั่นใจแน่นอน นะ แล้วก็อย่างที่เขาบอกกันที่เปเป้ได้เกริ่นไปเนาะ คือ มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เจ๊ตุ๋ยรู้สึกว่าเจ๊ตุ๋ย เหมือนผู้หญิงที่สวยมากที่สุดแล้วบนโลกใบนี้เนาะไม่มีใครสวยกว่า เจ๊ไปอีกแล้วอะไรเงี้ย คือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คือไม่ได้คิดไปเองนะ สังเกตจากเบ้าหน้าแล้วก็ ทรงเผ้าทรงผมอะไรเงี้ย คือแบบว่า โอเคเลย คือแบบว่าวันนี้รู้สึกว่า เป็นการแต่งหน้าเบาๆที่แบบว่า รอด รอดไหม อ่ะ ก็เนี่ยแหละ คือ เจ๊ตุ๋ยก็รู้สึกว่าโอเคกับมันมากๆนะสำหรับเจ้า Light Blue เดี๋ยวดูเปเป้ เปเป้จะว่าไงต่อนะ <sighs> ระริกระริไปอีก แล้วคือแบบ แต่งมาขนาดนี้คือมันจะเอาอะไรวะ คือแบบ ต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย คือแบบกูเพลียเพลียมากเลยเจ๊บอกตรงคือแบบว่า แค่เพลียแดดนี่ก็มากพอแล้วเจอมึงเพลียหนักเข้าไปอีกอะไรเงี้ย เป็นอะไรมากปะเนี่ย จะเอาอะไรบอกหน่อย บอกหน่อยดิจะเอาอะไร เดี๋ยวนะ นี่ กูแต่งมาสวยขนาดนี้มึงว่า ลักเบ้าหน้ากูเง่าหน้ากูดูเหมือนเพลียแดดเงี้ยหรอ นี่สวยนะที่บ้านกูเขาเรียกว่าสวยสวยมากด้วยโอเคปะ มึงเข้าใจไหมว่าความสวยมันคืออะไรอย่างเงี้ยมึงช่วยแยกแยะระหว่างความสวยกับความหอมโอเคปะ อย่างเงี้ยเขาเรียกสวย สวยไหม ดูกี่ทีก็สวยดูได้นี่คือแบบองศาได้หน้าคือแบบได้มากคือแบบเรียว เรียวมากคือแบบธรรมชาติสุดๆคือไม่ได้ร้อยหมงร้อยหมอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะนี่คือ ธรรมชาติสรรสร้างมาให้กูสวยได้ขนาดนี้แล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยเปเป้เข้าใจเจบ้างได้ไหมโอเคไหม โอเค สวย สวยมากสวยแบบสวยประทับจิต ประทับจิต สถิตอยู่ที่ร่างมึงมากเลยเจ๊ นะ อ่ะทีนี้ต้องขอถามก่อนว่า เจ๊ตุ๋ยเคย รู้จักกับเจ้า Light Blue ตัวนี้หรือเปล่า เคยใช้หรือเปล่าครับ คืออยากจะให้เจ๊ตุ๋ยลอง เล่าประสบการณ์กับเจ้า Dolce & Gabbana Light Blue ตัวนี้ให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน นะ ลองเลยอ่ะ ขอหน่อยขอร่วมแชร์หน่อย สำหรับ Light Blue ขวดนี้เหรอคะ ก็ จริงๆแล้ว <laughs> เพิ่งได้ลองใช้วันนี้แหละค่ะ คือ ไม่เคยได้ลองใช้มาก่อน แล้วก็วันนี้คือได้ลองใช้ไปพร้อมๆกับเปเป้นี่แหละ แล้วก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ยมันโอเค คือแบบว่ามันเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่ใช้ง่าย แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะอะไรก็จะแบบว่าจะต้องแนวแบบดอกไม้แน่นๆ วานิลลาจ๋าๆอะไรอย่างนี้ คือยังไงล่ะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่ที่เจ๊เห็นบ่อยๆนะตามน้ำหอมทั่วๆไปตามท้องตลาดหรือว่าตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยคือที่เจ๊เห็นก็คือเจ๊จะรู้สึกว่า น้ำหอมผู้ชายเท่านั้นที่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่า กลิ่นสดชื่นกลิ่นแนวไม้ซีด้าซีตรัสกลิ่นอะไรพวกเนี้ยหรือกลิ่นแบบ พวกแบบมะนาวอะไรอย่างเงี้ยพืชผักสวนครัวอะไรประมาณเนี้ยแต่ สำหรับ Light Blue ตัวเนี้ยเจ๊กลับมองว่ามันโอเคนะเปเป้แล้วก็ คือ มันไม่จำเป็นจะต้องที่จะแบบว่าจะต้องเป็นวานิลาเป็นดอกกุหลาบเป็นนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะแบบว่าให้น้ำหอมขวดขวดนั้นแลดูเป็นน้ำหอมผู้หญิงอ่ะแต่ตัวเนี้ยสำหรับ Light Blue เนี่ย นำความสดชื่นมาให้กับสาวๆได้ เหมือนกันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบจะต้องแบบดอกไม้เริงร่าร่าเริงเนี่ยเริงระบำตาม ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าหรืออะไรแบบนั้นคือจะมาแบบ มันก็ นะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเสมอไปอะไรเงี้ยคือ น้ำหอมสดชื่นกับผู้หญิงก็รอดได้เหมือนกันแล้วก็ อย่างที่บอกไปคือ เจ๊ตุ๋ยก็คิดว่าผู้ชายก็ใช้ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นแนวสดชื่นเนาะแล้วก็ ถ้ายิ่งเหงื่อออกอะเจ๊ว่ามันก็ยิ่งหอมนะยิ่งตอนนี้คืออัดคลิปมาหลายคลิปแล้วคือแบบว่าเทคแล้วเทคอีกคือแบบว่า เหงื่อพลักมากตอนนี้คือแบบว่าชุ่มมากเพคะ นะอาบูเจมิคือแบบว่าชุ่มมากตอนนี้คือแบบว่า แต่กลิ่นที่น้ำหอมที่อยู่บนผิวเราตอนเนี้ย คือมันยังหอมแบบหอมแบบ หอมแบบ อ่อนๆหอมอ่อนๆแต่หอมแบบ ได้กลิ่นแล้วมันสดชื่นอะมัน รู้สึกว่า มันยังได้อีกยังได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ มันสามารถ control ในวันนั้นทั้งวันของเราได้โอเคเลยสำหรับ Light Blue ขวดนี้เจ๊ตุ๋ยมองว่าอย่างนี้นะเปเป้ เจ๊ตุ๋ยคิดว่าผู้ชายใช้ได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเห็นน้องๆที่เขาเข้ามาคุยกับเปเป้หลังไมค์เนี่ยคือ หลายๆคนชอบใช้กันเหลือเกินคือแบบผมก็ไม่รู้ว่ามัน คือส่วนตัวแล้วคือไม่รู้ว่ามันยังไงอะไรเงี้ยคือแต่เห็นแบบน้องผู้ชายที่มันผู้ชายแท้ๆเลยนะคือแบบว่า เฮ้ยเขาใช้กันอะแล้วแบบว่างงแบบงงมากว่าเฮ้ย ทำไมผู้ชายใช้น้ำหอมผู้หญิงงง <laughs> เดี๋ยวเปเป้ไม่งงนะคะ ไม่งงนะคะห้ามงงเด็ดขาดจุดนี้คือจะมางงอะไร แล้วมีสติบ้างนะคะคือเจริญสตินิดนึงได้ไหมอะ คือเมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วใช่ป่ะ เจก็ได้บอกไปแล้วว่าจริงๆแล้ว Light Blue ขวดเนี้ยผู้ชายสามารถใช้ได้ คือกลิ่นมันแบบ มันออกแนวสดชื่นอ่ะ เข้าใจว่าผู้ชายก็ชอบที่จะแบบ ออกกำลังกายนู่นนี่นั่น คือแบบก็ต้องความสด ต้องการความสดชื่นใช่ไหม คือเจ๊มองว่าตัวเนี้ยใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้นะ แล้วก็คืออย่าไปงงอะไรมากมายนะ คือ เจ๊ตุ๋ยมองว่าน้ำหอมเนี่ยไม่ว่าจะผู้ชายจะของผู้ชายหรือของผู้หญิงเนี่ยมันอยู่ที่รสนิยมเว้ย คือ อย่างเจเนี่ยเจก็ผู้หญิงเต็มร้อยเลยเนี่ย คือแบบบางทีก็ชอบใช้น้ำหอมผู้ชายอะไรเงี้ย น้ำหอมผู้ชายก็เต็มตู้ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างบางทีผู้ชายก็แบบ อยากจะใช้น้ำหอมกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะใช้น้ำหอมกลิ่นของผู้หญิงอะไรเงี้ย คือมันก็มี คือมันเป็นธรรมดาหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าไป อะไรกับมันมากว่า น้ำหอมผู้หญิงผู้ชายอย่าแตะ หรือน้ำหอมผู้ชายชะนีอย่ามายุ่งนะคะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเจริญสติแล้วก็พยายาม อย่าไปก้าวล้ำในเรื่องของรสนิยมอะไรต่างๆ คือมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนจริงๆตรงนี้เนาะ แล้วอย่างเจ๊ตุ๋ยขอเสริมเนาะ อย่างเจ้า Light Blue ตัวเนี้ยเนาะ มันมี ลักษณะกลิ่นที่ว่ามันออกแนวสดชื่นเนี่ย อย่างกลิ่นเปิดของเขาเนี่ยมันจะให้แนวสดชื่นเนาะ มันก็จะให้แนวแบบเป็นมะนาวเนาะ เป็นมะนาวของทางบ้านเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ อาจจะไม่ได้เจอแบบตามริมรั้วบ้านเราเลยก็อย่าเที่ยวไปทึกทักไปเดินเก็บมะนาวแล้วก็เอามาดมนะคะ คือมันไม่ใช่ แต่เจ๊ตุ๋ยก็ไม่เคยดมมะนาวบ้านเขาเหมือนกัน แต่กลิ่นมันออกมาเป็นกลิ่นเลมอนที่แบบ ให้อารมณ์ที่แบบ มันเปรี้ยว อมเปรี้ยวอมหวานแบบ มันดูฟรุ้งฟริ้ง มันดูแบบว่าเฮ้ยมันโอเค แล้วพอมันไปบวกกลิ่นของแอปเปิล มันก็โอเค แล้วก็คือแบบเจ๊ว่า มันดูละมุน แล้วมันก็ดูแบบเปรี้ยวๆละมุนละมุน คือมันโอเค มันลงตัว เฮ้ยมันได้ แล้วก็มีกลิ่นของ cedar note มาในกลิ่นเปิดเลยเว้ย ปกติจะเห็นพวกซีด้าอะไรมันก็อยู่กลางๆ หรือว่าปลายๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็โอเค พอมากลิ่นกลางหรือ middle note ของเขาเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบ เป็นกลิ่นที่แบบออกแนวแบบดอกไม้อ่อนๆ แต่ก็แบบไม่ได้เด่นจ๋ามาก คือแบบอย่างที่เจ๊บอกไปคือกลิ่นแรกๆของมันจะให้ความรู้สึกที่แบบสดชื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้ดอกไม้มันเด่นกว่าแนวสดชื่นมันก็ คงจะไม่เข้าคอนเซ็ปต์ของเขาเนาะ มันคือ light blue เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องสดชื่นสักหน่อย ถ้าเอาดอกไม้มาอบอวลให้มันดูแบบหนักๆแน่นๆ มันก็คงจะหลุดคอนเซปต์นี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ในกลิ่นกลางก็จะมีอะไรอีกล่ะ จะมี bamboo หรือไม้ไผ่ เอามาฟาดกูเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ไม้ไผ่คือจะเป็นกลิ่นของเปลือกไม้ไผ่ เคยไปดมไหม คือบางทีก็ไม่ใช่หลินอะไรนะ ไม่ใช่หลินหุยเหรอ อะไรนะ อีหมีแพนด้าน่ะ คือกูก็ไม่เคยกินไผ่นะ เกิดมาก็คือเป็นชะนีไง ไม่ใช่เป็นหมีแพนด้า ก็คือแบบว่า ก็เป็นจะเป็นกลิ่นเปลือกไม้ไผ่อ่อนๆ ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกที่แบบ หอมละมุนละมุนอย่างเงี้ยน่าลงลิ้นว้าย <laughs> ไม่ใช่นะก็จะมันจะให้ความรู้สึกแบบ อ่อนๆ ดอกไม้อ่อนๆ แต่มันก็จะยังมีกลิ่นของแนวแบบ เลมอนนะ แนวแบบแอปเปิลเปรี้ยวๆหวานๆที่แบบว่ามาคลุกคลิกคลุกคลิกออกแนว fruity ซะมากกว่าในความรู้สึกของเจ๊เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะฟังเปเป้เขาว่าต่อแล้วกันนะ เจ๊เบื่อเปเป้มากเลยงงอะไรนะอีบ้า สติค่ะสติ ปกติแล้วเจ๊ตุ๋ยใช้กี่สเปรย์แล้วก็อยู่ได้นานไหมแล้วก็ กลิ่นมันกระจายได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออยากรู้คือแบบว่า เท่าที่ได้ยินมาคือบางคนเขาก็บอกว่ากลิ่นมันอ่อน บางคนก็ว่ามันไม่ติดทนอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัววันนี้ใช้มาก็โอเคนะคือ ฉีดไปตอนประมาณ9โมงนะตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3แล้วก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมง ได้แล้วเนาะก็ยังโอเคอยู่คือกลิ่นยังมีได้ให้ได้กลิ่นอ่อนๆอยู่ตลอดเวลานะตอนนี้ร้อนมากด้วยเมื่อกี้ไปเดินที่ตลาดมาร้อนมากก็ยังโอเค นี่เจ๊ตุ๋ยลองแชร์ให้ ทุกๆคนเขาดูกันหน่อยให้เขาฟังกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างลองดูลองฟังเจ๊ตุ๋ยพูด คำถามนี้ก็ ถ้าจะถามว่าใช้กี่สเปรย์ปกติแล้วเป็นคนใช้น้ำหอมประมาณ 4-6 สเปรย์ขึ้นไป อย่างตัว Light Blue ตัวนี้เนาะ ก็อย่างเมื่อกี้แกบอกว่าอะไรนะเปเป้แกบอกแกไปเดินตลาดใช่ไหม ฉันไม่อะไรขนาดฉันต้องไปเดินห้าง แต่ก็ เมื่อกี้นี้ฉันก็ไปทำบุญที่วัดมาเนาะก็ไปเดินมาก็แดดค่อนข้างร้อนก็รู้สึก จากที่เมื่อเช้าฉีดไปประมาณ น่าจะ6สเปรย์ได้เนาะก็ ฉีดไปที่ร่องอก นะที่บริเวณเนี้ย ใต้คอเนาะแล้วก็ ข้อพับแขนเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆตลอดก็มีผู้ชายเดินตามก็บอกว่าได้กลิ่นนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เราไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านในสภาพเนี้ยก็โอเคก็คือแบบ กลิ่นก็ยัง โอเคนะรู้สึกว่ากลิ่นมันยังคือมันเป็นกลิ่นอ่อนๆก็จริงแต่เป็นกลิ่นที่ทำให้เราและคนรอบข้างเนี่ยได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลา ยิ่งถ้าเดินตามหลังเนี่ยรู้สึก กลิ่นมาผู้ชายบอกจริงๆแล้วก็แบบใช้ได้โอเคคือถือว่าติดทนนะตอนนี้ก็กี่โมงกี่ยามเข้าไปแล้ว เมื่อเช้าฉีดไปตอน9โมงเช้าใช่ไหมตอนนี้ก็5โมงกว่าแล้วว่าคิดดูสิ5โมงเย็นน่ะ ก็ น่าจะ6ชั่วโมง7ชั่วโมงได้คิดว่าเอาอยู่นะหรือว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจก็พกไปเติมระหว่างวันก็ได้แต่ก็ระวังมันอาจจะแรงเกินไปเพราะว่า แล้วแต่ผิวคนเนาะ เจ๊ก็ไม่อยากที่จะแบบมา convince หรือ มาโฆษณาชวนเชื่ออะไรมากๆอะไรเงี้ย ก็คือแบบไปลองเองเหอะอะไรเงี้ย เพราะว่าผิวคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะ เคมีคนไม่เหมือนกัน คือบางคนใช้ดี บางคนใช้ก็ไม่โอเค ก็มันก็มีเยอะแยะ แตกต่างให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคือไปลองเองเหอะ แต่สำหรับเจแล้วเจโอเคนะ คิดว่าเปเป้ก็คงจะโอเคเหมือนกัน ประมาณนี้แหละ แล้วถามจริงๆเหอะใช้ตัวเนี้ย งานเข้าบ้างไหมเจ๊ตุ๋ย อยากรู้ว่าคือสวยขนาดเนี้ยคือแบบ นี่แต่งตัวไปไหนเนี่ยถามหน่อย คือแบบ ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านแต่งตัวอย่างเงี้ยคือเพื่ออะไร งงมากคือแต่งมาอย่างเงี้ยเต็มเต็มแต่งเต็มมากเพื่ออะไร อยากรู้งานเข้าไหมใช้ตัวเนี้ย เอ้าถามได้สิอีนี่ บ้าหรือเปล่าถามว่างานเข้าไหม ถามวนไปวนมาก็กลับมาเข้าเรื่องผู้ชายเอ้ยเป็นผู้ชายปะเนี่ยเปเป้กูเริ่มงงละ แน่นอนคือ แน่นอนเลยว่าคือ งานเข้าแน่นอน ต้องได้ นะ ไม่ได้ด้วยคอมแบทก็ตีนหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เอาไม่พูดเล่นคือก็ต้องได้นะคิดว่าเพราะว่ามันหอมอะเราสวยขนาดนี้แล้วเรามีกลิ่นที่หอมขนาดนี้มัน คิดว่ายังไงก็ต้องได้ แน่ๆ แล้วที่เมื่อกี้ถามนี่ประมาทมาแกนี่ไม่จำอะไรเลยเปเป้คือแบบบอกไปแล้วว่าแต่งตัวนี้ไปทำบุญมา สังฆทานก็ทำเข้าไป ไม่ได้จะมาแต่งเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเฉยๆบ้าหรือเปล่า ก็มีสติอยู่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่คนบ้างั้นก็แต่งนี้ไปนอนสวนปรุงไหมล่ะอีบ้า โอ้สติค่ะสติเปเป้ไม่มีสตินะเนี่ย โอ้ เบื่อจังเลยอะ เดี๋ยวนะ ไอ้ที่พูดมาเนี่ยคืองานเข้าที่ว่าเนี่ยคือโดนลากไปโทรมหรือว่าโดนลากไปกระทืบ นะขอให้เคลียร์อีกสักนิดนึงได้ไหมโอเคป่ะ <sighs> เปเป้นี่นะคือ ไม่เข้าใจอะไรเจเลยจริงๆอ่ะ คือเจ๊บอกไปแล้วว่าเจ๊งานเข้าคืองานเข้าโอเคป่ะอาจจะโดนลาก ไปกระทืบอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายก็ต้องโดนรุมโทรมอ่ะเพราะว่าสวย พอเหมือนกับตอนแรกก็กระทืบเอากระทืบเอาพอกระทืบจนได้ที่แล้วไหม เลือดฝาด มาเลือดฝาดแล้วมาสวยสิคะเปล่งปลั่งให้ดอกเปล่งเลยค่ะผู้ชายชอบสุดท้ายก็ต้องรุมโทรมอ่ะโอเคป่ะก็ถือว่างานเข้านะแบบเนี้ย hardcore เจชอบ โอเค พยายามจะเชื่อนะ เพราะว่าก็ ให้แล้วกันให้ในความสวยคือสวยมากไม่รู้จะสวยไปไหนคือแบบว่า ขนาดอยู่บ้านเฉยๆก็ยังแต่งเต็มขนาดนี้ แต่งสภาพนี้ไปรดน้ำต้นไม้ คือกูงงมาก อะไรขนาดนี้ นะ เดี๋ยวก็นอนสภาพนี้เลยไหมคืนนี้ <laughs> นะไม่งั้นก็นอนเป็นสภาพนี้เลยละกันอมตังด้วยก็จะดีมาก <laughs> นะอ่ะก็ นะเอาเป็นว่าไงก็วันนี้ก็อุตส่าห์มีเจ๊ตุ๋ยมาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็คือแบบรู้สึกแบบขอบคุณมากเลยที่แบบว่าอุตส่าห์ มาปรากฏกายให้ทุกๆคนได้เห็นหลังจากที่หายไปนานมากคือแบบว่า มีงานอีเวนต์ <laughs> เยอะมากอะไรเงี้ยก็เห็นใจก็คือเจ๊ตุ๋ยคงจะเหนื่อยตอนนี้คือ เจ็ตแลก นะเพิ่งกลับมาคือแบบว่าง่วงเหงาหานอนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวฝากเจ๊ตุ๋ยลาแฟนๆหน่อยแล้วกันนะอ่ะ โอ้ยเปเป้ อะไรนักหนาก็บอกแล้วว่าเมื่อเช้าไปทำบุญป่ะ โอ้ เจ๊บอกกี่รอบแล้วเนี่ยว่าเจ๊ไปทำบุญเมื่อเช้าเนี้ยโอเคเจ็ตแลกก็ใช่เพิ่งกลับมาแต่ก็ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่าบินบ่อยมากแล้วมาใช้คำว่าเจ๊ปรากฏกายคืออะไรยังไงคือ นี่กูคนนะไม่ใช่ผีป่ะวะ ไม่ใช่กระสือไม่ใช่แบบผีปอบอะไรที่จะมาปรากฏกายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เป็นนางแบบก็ต้องบินบ่อยคือแบบ มาใช้คำว่าปรากฏกายอะไรเงี้ยไม่ใช่กระสือจะต้องบินไปนู่นบินไปนี่ไปกินขี้เหรออีบ้าโอ้ยสติ บ่อยแล้วนะเนี่ยต้องให้พูดต้องให้ไต่เตือน แล้วนี่อะไรเดี๋ยวจับผมอยู่นั่นกูก็อะไรของกูก็ไม่รู้ร้อนมากค่ะคุณผู้ชม อ่ะแต่เอาเป็นว่าก็วันนี้ก็คือแบบก็รู้สึก เป็นเกียรติอีกแล้วก็คือแบบว่าที่ได้กลับมาเนาะในช่องทางการรีวิวน้ำหอมทาง YouTube ของเปเป้คนนี้ก็คือ เจ๊ตุ๋ยรู้สึกว่า รู้สึกปลาบปลื้มมากแล้วก็ รู้สึกโอเคจริงๆกับเจ้า Light Blue ตัวนี้เนาะดูสิสวยเหมือนหน้าเจ๊เลยเห็นปะ อ๋อมองกี่มุมกี่มุมก็สวยเลยอีดอกดูองศาหน้าเรียวมาก สวยจริงๆน้ำหอมมาขวดสวยดูสิ เห็นไหม ตรงแข็งทื่อเหมือนหน้ากูเลยเห็นไหมล่ะ แต่ก็มีความอ่อนโยนมีสีฟ้านู่นนี่นั่นโอเคน่ารักกุ๊กกิ๊บก็อ่ะก็เนี่ยรู้สึกวันนี้รู้สึกโอเคนะแล้วก็ขอบคุณเปเป้ด้วยที่แบบว่า เปิดโอกาสให้เจ ได้มาพบปะกับแฟนๆของเปเป้ที่แบบว่าตอนนี้ก็เห็นมันเริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รู้สึกดีใจกับเปเป้ด้วยที่แบบว่านั่นไงผู้ชายทักมาอีกแล้วอาจจะเป็นแฟนๆที่ทักเข้ามาเสียงติ้งต่องติ้งต่อง น่ะก็รู้สึกดีใจกับเปเป้ด้วยแล้วก็รู้สึกขอบคุณแทนเปเป้จริงๆที่แบบว่าทุกๆคนเนี่ย แบบ เข้ามาดูแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่อวานเปเป้ไปเจอแฟนคลับมาด้วยเนาะ ได้กินหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยพูดเล่นนะคะ <laughs> ก็ นั่นแหละ ก็ ฝากเจ๊ตุ๋ยเอาไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วย ก็คือนานๆจะได้มาสักที แต่ก็มากี่ทีกี่ทีก็สวยตลอด เห็นปะล่ะ ก็ยังไงก็นะ ก็ ช่วยๆกันดูผลงานของเปเป้เขานิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เจ๊ตุ๋ยก็จะมาสร้างสีสันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย บ้าๆบอๆ คือก็ นะ อย่างน้อยก็ยังมีสติอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่า คงจะไม่เบื่อกัน แล้วก็คงจะดูแล้วก็คงจะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสกันไม่ได้ว่าอีนี่มันบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ เอาไว้ดูขำๆแล้วกัน ก็ฝากไว้สำหรับรีวิวนี้ที่เจ๊ตุ๋ยได้มามีส่วนร่วมกับเจ้า Light Blue ขวดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟังเปเป้เขาพร่ำต่อไปวันนี้ก็ นะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย รักทุกคนมากๆ แม่ชะกู เอาละครับ ก็เจ๊ตุ๋ยก็ล่ำลากันไปแล้ว ก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็เปเป้ก็ขอฝากไว้สำหรับเจ้า รีวิวตัวนี้ของน้ำหอม ที่ มีเสน่ห์ ที่ดูแบบบอบบางอ่อนโยน ละมุนละไม ของเจ้า Dolce and Gabbana Light Blue for Women ขวดนี้ไว้ในอ้อมใจด้วย คือ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะ ใช้มันกันอยู่แล้วแหละสำหรับคนที่ใช้น้ำหอมอยู่แล้วอ่ะ คือคงจะชื่นชอบกลิ่นของเขาอยู่แล้ว แล้วก็คงจะ รู้อยู่แก่ใจและรู้ดีอยู่ในเรื่องกิตติศัพท์ของความเป็น ตัวเขาอ่ะ ได้ดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็คงจะไม่ต้องมาพูดอะไรกันมากมาย แต่สำหรับคนที่ไม่เคยได้ใช้น้ำหอม หรือว่าอาจจะใช้อยู่แต่ไม่เคยสัมผัสเจ้า Light Blue ก็ อยากจะให้ลองหาโอกาสไปลองทำความรู้จักดูนะครับ คือใช้แล้วอาจจะรู้สึกแบบสะพรึงเหมือนกับเจ๊ตุ๋ยนี่เลยก็ได้นะ ใช้แล้วสวยเลยดูหน้าทนุถนอมนะ แต่เจ๊ตุ๋ยหน้าโดนไปลากไปกระทืบมาก <laughs> นะ เอาว่าวันนี้ก็ฝากไว้ สำหรับรีวิวตัวนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบกันสำหรับรีวิวตัวนี้ ยังไงซะก็ นะ ฝากติดตามผลงานกันต่อๆไป แล้วก็จะมีรีวิวมาให้ชมอีกเรื่อยๆ จะพยายามหาอะไรใหม่ๆมา ให้ชมกันอยู่ตลอดเวลา ก็ ค่อยๆทำไปเนาะ ก็ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย ส่งให้เจ๊ตุ๋ยหน่อย